สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปบินทัวร์ใน ประเทศออสเตรเลียนะฮะ ซึ่งประเทศนี้เนี่ยก็ใหญ่มากเลยนะฮะ ก็คือเป็นทวีปเลย ก็เป็นเกาะที่อยู่ทางใต้นะฮะ ก็บินจากเมืองไทยไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคลิปผมเคยพาไปบินในทะเลทรายมา 3-4 แห่งแล้วนะก็เป็นทะเลทรายใน เอเชียนะฮะ แล้วก็ทะเลทรายในอเมริกาใต้ แล้วก็ทะเลทรายซาฮารา ซึ่งอยู่ใน ทวีปแอฟริกาที่ใหญ่มากๆเลย ตอนนี้ก็จะพามาดูทะเลทรายในออสเตรเลียบ้าง ซึ่ง ใจกลางทวีปของออสเตรเลียนี่นะฮะ ก็เรียกว่า มีสภาพแห้งแล้งนะก็เป็นทวีปที่ เล็กที่สุดในโลกนะฮะ ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลกตามขนาดของพื้นที่ทั้งหมด แล้วก็เนื่องจากขนาดของพื้นที่ในประเทศออสเตรเลียนะฮะ แล้วก็การตั้งอยู่โดดเดี่ยว ออสเตรเลียนี่ก็จึงมักถูกเรียกว่าทวีปเกาะนะฮะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ออสเตรเลียนี่ตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกอินโดออสเตรเลียนะฮะ ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรอินเดียทางตะวันตก แล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกนะฮะ ก็ เรียกว่า แยกออกมา ฮะแล้วก็ตรงขอบๆเนี่ย คนก็มักจะชอบไปอยู่กันเยอะเลยนะ มีเมืองหลายเมืองเยอะมากเลย คนไทยก็ชอบไปอยู่กันตามขอบๆนะฮะ ก็มีสถานที่สำคัญก็เมืองใหญ่นะฮะ คนก็ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียกันเยอะ ออสเตรเลียเนี่ยนะฮะ ทางตะวันออกก็จะมีเทือกเขา Great Dividing ที่วิ่งขนานไปกับชายฝั่งของรัฐควีนส์แลนด์ นิวเซาท์เวลส์ แล้วก็ บริเวณที่กว้างใหญ่ของวิกตอเรียเนื่องจากขนาดที่กว้างใหญ่นะของ ทวีปออสเตรเลียเนี่ยส่งผลให้เกิดความหลากหลายในภูมิประเทศนะครับ แล้วก็มีป่าฝนเขตร้อนเนี่ยทางตะวันออกเฉียงเหนือ ภูเขาทางตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ตะวันออก ส่วนตรงกลางที่เรามาบินกันอยู่นี่นะฮะ ก็เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง ซึ่งสังเกตลักษณะของทะเลทรายนะฮะ ผมก็ตั้งใจพาไปบินทะเลทรายหลายๆแห่ง เพื่อให้ดูว่าทะเลทรายแต่ละแห่งเนี่ย มีความแตกต่างกันยังไง อย่างทะเลทรายซาฮาราที่เราไปบินกันเนี่ย ทรายล้วนๆนะ เป็นทรายเม็ดละเอียดที่ไม่มีต้นไม้เลย แต่ว่า ทะเลทรายของออสเตรเลียเนี่ย เรียกว่ามีต้นไม้บ้างเล็กน้อยนะ เป็นหย่อมๆ เห็นสีดำๆอยู่ข้างใต้เนี่ยก็คือ เป็นต้นไม้เป็นหย่อมๆนะ ก็เป็นทะเลทรายที่อยู่ตรงกลาง หรือเขาเรียกว่าเป็นดินแดนกึ่งแห้งแล้งนะฮะ เรียกว่าเป็น outback นะเขาเรียกกัน outback นะ แล้วก็เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของ ทั้งเกาะออสเตรเลียเลย นะครับ ก็ ทะเลทรายแห่งนี้เนี่ย มันก็เป็นเขาเรียกว่า Great Sandy Desert ก็เป็นทะเลทรายที่ใหญ่มากๆเลยอยู่ทาง ถ้าเกิดเรามองไปที่เกาะนะฮะก็อยู่ประมาณ ด้านซ้ายๆหน่อยด้านบนๆหน่อยนะฮะซ้ายๆบนๆหน่อยนะฮะ Great Sandy Desert เปิดแผนที่ออสเตรเลียมาก็ จะเจอทันทีเลย แต่ถ้าเกิดใครใช้ Google Earth นะฮะแล้วก็ หมุนหาประเทศออสเตรเลียแล้วก็ซูมเข้าไปก็จะเห็นเลยเป็นสีแดงๆให้อยู่ตรงกลางกลางบนๆซ้ายๆครับ ก็นี้ผมก็มาบินให้ดูด้วยเครื่อง Airbus A320 ก็อย่างที่พูดกันนะฮะว่าอันนี้เป็นการจำลองการบิน Flight Simulator ของ Microsoft นะฮะ เราก็ไม่ได้เป็นการบินจริงซึ่งการบินจริงจะไม่สามารถบินต่ำอย่างนี้ได้อันนี้ผมตั้งใจบินต่ำๆนะฮะให้เห็นภูมิประเทศนะว่าเป็นภูมิประเทศลักษณะไหนฮะก็ เป็นพื้นราบครับไม่ได้เป็นโขดหินโขดเหินอะไรแบบทวีปอเมริกาใต้ นะเพราะว่าอันนี้มันอยู่กลางทวีปออสเตรเลีย นะครับแล้วก็เช่นเคยฮะเนื่องจากว่าแถวนี้เป็นทะเลทรายไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เพราะฉะนั้นจะหาสนามบินเนี่ยก็ไม่มีนะฮะ เราก็เจอที่ไหนดูท่าทางมันเรียบหน่อยหนึ่งผมก็จะนำเครื่องลงเลย การลงเครื่องเนี่ยนะฮะบนพื้นที่มันไม่ได้เป็นสนามบินเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็จะสามารถลงได้ราบรื่นบางครั้งก็ มีการกระเด้งนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าพื้นมันไม่เรียบอย่างเวลาล้อเครื่องบินแตะพื้นนะฮะซึ่งที่นี่ก็คือทะเลทรายใช่ไหมครับ มันก็ถ้าเกิดมันเป็นพื้นที่ขรุขระเนี่ยเนื่องจากว่าเราวิ่ง ด้วยความเร็วสูงมากนะฮะประมาณ เรียกว่า150 ไมล์ต่อชั่วโมงนะแปลงเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็200กว่า <laughs> ก็เหมือนอัดรถไป200กว่าบนถนนขรุขระ บางครั้งมันก็มีกระโดดกระเด้งบ้างนะเพราะมันไม่ใช่สนามบิน <laughs> แล้วก็อันนี้มันก็ไม่ใช่เครื่องบินจริงด้วยมันเป็นการจำลองการบิน หรือพูดง่ายๆก็คือเกมนั่นแหละนะฮะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่มันเสมือนจริงนะฮะก็ใช้แผนที่ของ Bing Maps นะฮะไม่ได้ใช้ Google Maps นะฮะอันนี้ใช้ Bing Maps ก็ของ Microsoft นะซึ่งธรรมดาแล้วเนี่ย เวลาเราขับรถเรานำทางเราก็ใช้ Google Maps ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าเป็น Microsoft Flight Simulator เป็นโปรแกรมของ Microsoft เขาก็เลยใช้แผนที่ของเขาเองนะไม่ได้ไปพึ่ง Google แต่อย่างใด มีคนหัวใสหลายคนก็เอา Google Map มาเปลี่ยนนะฮะผมก็เคยทำแล้วแต่ว่าสีมันไม่สวยก็กลับไปใช้ของมาตรฐานดีกว่านะฮะก็ใช้ Microsoft Map นะฮะหรือ Bing Maps นั่นเอง นะครับก็จะให้สีสันที่ออกมาก็อย่างนี้ฮะอย่างที่เห็นนะครับไม่ได้ปรับอะไร นะครับ ก็บางทีเนี่ยผมก็มีความคิดไอเดียว่าถ้าเกิดเราได้ท้องฟ้าสีฟ้าน้ำเงินนะฮะเราก็อาจจะเอามาลองเปลี่ยนฉากหลังเป็นฉากหลังอวกาศอะไรกันดูบ้าง ก็เดี๋ยวไว้คลิปอื่นๆเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ นี่ผมก็จะนำเครื่องลงจอดแล้วพยายามลงให้นุ่มนะฮะ แต่ว่าจะนุ่มหรือไม่นุ่มเนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะฮะแล้วแต่ดวง ก็ตอนที่ไปลงที่ทะเลทรายซาฮาราเนี่ยก็มันไม่มีต้นไม้ต้นเมยอะไรมาเกะกะนะก็ลงได้ค่อนข้างโอเคนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าลงได้วันนี้ไม่เลวมากนะฮะถือว่าพอใช้ได้นะ ไหนๆลงสวยนะก็ ถ่ายให้ดูสักหลายๆมุมแล้วกันนะครับ นะเห็นไหมฮะลงแล้วก็ไม่เด้งเท่าไหร่นะฮะไม่เด้ง บางทีโอ้โหเด้งจนคว่ำเลยนะฮะ เอาอีกมุมหนึ่งแล้วกัน มุมนี้ก็ถือว่าสวยดี การที่เรา สามารถ คำนวณได้ว่ามันอยู่ใกล้พื้นเท่าไหร่เนี่ยบางทีดูจากระดับความสูงของมาตรวัดไม่ได้นะฮะเพราะว่า พื้นที่บางแห่งเนี่ยมันสูงกว่าระดับน้ำทะเลบางแห่งก็ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยบางทีเราก็ดูแล้วงง อันนี้ผมใช้ วิธีการดูเงาบนพื้นเอานะฮะดูเงาบนพื้นหรือดูต้นไม้ดูบ้านอะไรพวกนี้นะครับ พอดูได้เราก็จะรู้ว่าอ๋อเครื่องบินมันจะแตะพื้นแล้วแต่ความเป็นจริงเนี่ยในระบบเครื่องบินเนี่ยมันจะมีการบอกนะว่า500ฟุต400ฟุต50 40 30 20อะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่าผมปิดฟังก์ชันตรงนั้นไปเพราะว่าเรามาทำคลิปแล้วเราฟังแล้วรำคาญมากนะผมก็เลยปิดไอ้ที่มันบอกเตือนปิดไปหมดเลยนะฮะไม่ได้ใช้ ก็เลยต้องใช้วิธีการดูแบบแมนนวลเอานะครับ โอเคก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะฮะอยากให้ไปไหนก็เขียนลงไปในคอมเมนต์ข้างใต้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ